สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทั้งไทยและต่างประเทศนะคะตอนนี้เรากำลังทำขนมดอกจอกอยู่นะคะนี่ค่ะส่วนหนึ่งเราทำไปเสร็จเรียบร้อยละ ส่วนผสมเราจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะนี่คือแป้งที่เราผสมมาเสร็จเรียบร้อยละตอนนี้เราใช้กระทะทองนะคะ มันจะมีพิมพ์นะคะ เราเอาพิมพ์แช่ในน้ำมัน ในขณะที่เรากำลังทำขนมให้สุกเราจะเอาพิมพ์ที่แช่เราเอาพิมพ์แช่ในน้ำมันที่ร้อนๆนี้นะคะเพื่อนๆ พอเหลืองเราก็ตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นแล้วก็จะ ใช้ ทัพพีที่ห่างๆนี้นะคะ กดเพื่อให้เขาเป็นพิมพ์ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้รูปดอกจอกที่สวยงามนะคะนี่ค่ะ นะคะเมื่อพิมพ์ร้อนๆอยู่เราก็จะมาจุ่มในแป้งนะคะ อย่าให้ท่วมนะคะเพื่อนๆเราจะสลัดอยู่ 2-3 ครั้งเพื่อไม่ให้แป้งมันเป็นหยดนะคะเมื่อร้อนแล้วเราก็เอาลงใส่ในกระทะ แล้วก็เขย่า 2-3 ครั้งนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้มันหลุดจากพิมพ์ค่ะเอาพิมพ์แช่ในน้ำมันไว้นะคะ นี่ค่ะ เราจะกดลงนะคะใช้ทัพพีกดลงใช้ทัพพีกด ใช้ทัพพีกดหลังมันลงนะคะเพื่อให้ได้รูปดอกจอกข้างหน้าสวยๆอันนี้คือด้านหลังของดอกจอกนะคะด้านหน้าจะบานสวยแล้วก็จะสุกสม่ำเสมอกันนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะพอได้เหลืองๆเราก็จะเอาขึ้นแล้วก็จะใช้ ทัพพีที่ห่างๆนี้นะคะ แตะด้านหลังของดอกจอกลงให้มัน ได้พิมพ์ที่บานสวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำสนุกนะคะเพื่อนๆ ทั้งสนุกทั้งทำง่ายทำขายได้ทำกินได้นะคะ ใช้ทัพพีช่วยกดลงนิดนึงดอกเขาจะได้บานๆค่ะ กดทางด้านหลังนะคะอย่ากดทางด้านหน้าดอกจอกนะคะ นะคะ เขาจะได้ดอกจอกที่บานสวยงามนะคะ พอเหลืองๆแล้วก็เอาออกมาพักไว้ที่ตะแกรงนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเมื่อพิมพ์ร้อนๆแล้วก็มาจุ่มลง ที่แป้งอย่าให้ท่วมพิมพ์นะคะเพื่อนๆทำสนุกค่ะทำสนุกมาก ในขณะที่เรากำลังเอาพิมพ์ลงในกระทะร้อนๆแล้วก็เขย่าเขาด้วยนะคะช่วยให้เขาหลุดออกมา ค่ะช่วยกดลงไปเพราะว่ามันจะได้สุกด้านในจะได้สุกสม่ำเสมอกัน ค่ะเราจะใช้ทัพพีอีกตัวหนึ่งแตะด้านหลังของดอกจอกเพื่อให้มันโค้งตามรูปกระชอน ของเรานะคะนี่ค่ะ เมื่อทำชำนาญแล้วมันจะคล่องขึ้นนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากทำได้เร็วนะคะ ในขณะที่เรา ขนมกำลังสุกเราก็แช่พิมพ์ดอกจอกไว้ในน้ำมันนะคะให้เขาร้อนแล้วก็อยู่ในน้ำมันตลอด วันนี้เราไม่มีงาเราเลยไม่ใส่งานะคะปกติต้องใส่งาดำด้วยนะคะ งาดำหรืองาขาวก็ได้แต่เราไม่มีงาวันนี้เลยไม่ได้ใส่ ค่ะ ช่วยกดข้างหลังมาลงด้วยนะคะดอกข้างในมันจะได้สุกๆมันจะได้ไม่ขาว ค่ะกดลงเลยค่ะ กดอย่างนั้นล่ะค่ะ ค่ะข้างในมันจะได้ไม่ขาวบางดอกมันก็ขาวเพราะว่ามันจะสุกไม่สม่ำเสมอกัน กดลงเลยค่ะมันจะได้พิมพ์ตามรูปกระชอนนะคะโค้งๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้สวยงามค่ะ มันจะดัง ฟูเลยนะคะ ค่ะ สลัดเขานิดนึงไม่ให้มีเศษแป้งติดพิมพ์เห็นไหมคะ ในขณะที่เรากำลังเอาขนมแช่ในกระทะ ลงในกระทะเราก็สลัดกันนิดนึงนะคะเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเมื่อเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขนมดอกจอกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยค่ะหอมมัน หอมมันอร่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเราไปกินกันได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสิริพรชาแนลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ